สวัสดีชาวมายาที่ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมา unbox แล้วก็รีวิว equipment อีกหนึ่งชิ้นของจักรยานนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ควรจะมีนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะปั่นจักรยานจากระดับปั่นเล่นๆนะครับขึ้นไปเป็น beginner หรือว่าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปั่นจักรยานของเรานั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาพร้อมกับไมล์จักรยานตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาถือว่าประหยัดน่าจะที่สุดในในบรรดาไมล์จักรยานจากประเทศจีนนะครับ ก็อ่านไม่ถูกกันว่าแบรนด์ชื่ออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับ จากการที่ผม research มาเนี่ยใน YouTube ที่เป็นของคนไทยเนี่ยมีคนใช้น้อยนะครับ ก็ถือว่าถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะนำมารีวิวแล้วก็เป็นตัวเลือกให้กับคนที่ชมอยู่นะตอนนี้นะครับ แบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ Xoss นะครับ X O S S ขออ่านว่า Xoss ละกันนะครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเนาะ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยผมอ่านว่า Xoss นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น G plus นะครับ จะมีทั้งหมด สอง รุ่น จะมีตัว G กับ G plus นะครับ G คือตัวที่ไม่มี Bluetooth และ เอ เอ็น plus นะครับ ตัว G plus เนี่ยก็คือมี เอ เอ็น plus แล้วก็ Bluetooth อ่า ห้าจุดศูนย์ เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์แบบ smart ละนะครับ ในที่นี้ก็คือสามารถ connect Bluetooth ผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับ แล้วก็ ดูข้อมูลต่างๆได้ เช่น สามารถเชื่อมต่อกับ Cadence Sensor นะครับ ตัววัดรอบขา Speed Sensor ตัวความเร็วนะครับ หรือ Heart Rate Monitor ที่เป็นสายคาดอกรวมถึงเป็นนาฬิกาข้อมือนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการ pairing ให้ทุกคนได้ชมกันในคลิปนี้เหมือนกันนะครับ ยาวๆกันไปเลย เรามาแกะตัวแพ็กเกจของตัว Xoss ตัว G plus กันบ้างนะครับ เบื้องต้นตัวนี้นะครับมี จี พี เอส ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นที่ ต้อง connect กับตัวแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ มันจะ connect กับ จี พี เอส แล้วก็ดึง location ไว้นะครับ ในนี้มีอะไรกันบ้างก็มาดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้จะมีซีลผมทำการแกะเพื่อที่จะเช็คสินค้าแล้วนะครับ ก็เปิด ตัวแพ็กเกจออกมานะครับ แพ็กเกจไม่ได้มีความหรูหราอะไรมากนะครับ ง่ายๆ อ่ะ มาดูสิ่งแรกนะครับ เป็นสาย micro ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็ยาวประมาณสักยี่สิบห้าเซนนะครับ สายสั้นๆ มีตัวยางให้สองเส้นนะครับ ตัวเมาส์นะครับ ซึ่งเมาส์เนี่ยผมดูแล้วไม่น่าจะได้ใช้ เพราะว่าผมจะใช้กับตัวที่เป็นอลูมิเนียมที่ผมติดกับตัวฟูจิไว้แล้วนะครับ ก็มี spare ไว้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวเป็น rubber อย่างนี้นะครับ เป็นยางนะครับ ตรงนี้ก็รองอยู่ใต้ฐานนะครับ ก็คือเอาใส่ไว้ตรง ฐานมัน อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปยึดกับตัวจักรยานเพื่อที่จะไม่ให้พลาสติกเนี่ยถูกับตัว แฮนด์หรือ stem ที่เราจะไปยึดนั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ให้มานะครับ เป็น user manual ขนาดจิ๋วมากเทียบกับฝ่ามือผมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนนะครับ เนื่องด้วยเป็นแบรนด์จีนเนาะ มันก็จะมีบอกเอ่อต่างๆว่าโหลดแอป Connect หรือการ pairing ยังไง ซึ่งเดี๋ยวในคลิปก็จะมีให้ดูอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็น installation guide อยู่ด้านในอีกส่วนหนึ่งนะครับ โอเค ต่อมาก็จะมาเป็นตัว ไมค์เรานะครับ ด้านหน้าจะมีการติดฟิล์มกันรอยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องไปติดใหม่อยู่ดีนะครับ โอเคครับ ก็มาดูที่ตัวไมค์กันนะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะมีประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็น ด้านบนนะครับ ก็จะมีคำว่า Xoss อยู่เนาะ ด้านหลังนะครับก็จะมี บอกชื่อรุ่นนะครับ คือ Xoss G plus แล้วก็จะมีบอกเป็น Bluetooth รับรองรับ Bluetooth and Plus ต่างๆนะครับ ตรงเมาส์เนี่ยคือสามารถใช้กับเมาส์ Garmin ได้เลยนะครับ แล้วก็มีน็อตทั้งหมด สี่ หก ตัวนะครับสำหรับเปิดจริงๆก็ไม่ต้องเปิดหรอกนะครับ มีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะส่งเสียงนะครับ เวลาเป็น Auto Pause หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้ชาร์จนะครับ ก็เปิดมาจะเป็น Micro ยู เอส บี เนาะนะครับแล้วตัวยางก็ถือว่าทำมาได้แน่นหนาดีนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นฟิล์มกันรอยนะครับ ก็จะมีลายให้เห็นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวทำการลอกออกอ่ะก็จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นโลโก้นะครับ X แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปุ่ม pause play นะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาทำการ pairing กับสมาร์ทโฟนเลยแล้วกันนะครับ นะผมก็ได้ทำการโหลดตัวแอปพลิเคชันไว้แล้วนะครับ ก็คือตัว Xoss นะครับ ใครอยากให้รีวิวเจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ก็บอกนะครับ Xiaomi Redmi Note สิบ นะครับเอ่อสิบเอ็ดโอเคนะครับ นี่ครับ X ตัว Xoss นะครับ อย่างนี้ นะ อ่ะมาดูกันนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องทำการเปิดเครื่องนะครับ กดเปิดกดกดปุ่ม ตรงนี้นะครับ ค้างไว้ อ่ะกดค้างไว้นะครับ มันก็จะมีเสียงนะครับ ติดติดติดมันก็จะทำการบูตสักพักหนึ่งนะครับโอเคเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ connect โดยการกด connect นะครับ กด allow นะครับ อนุญาต อนุญาตให้หมดนะครับ อ่า connect นะครับ มันก็จะทำการ search นะครับอาจะขึ้นแล้วนะครับอ่าดูตรงนี้นะครับ ก็ทำการกดครับหลังจากการ pair เสร็จมันก็จะขึ้นว่า connect นะครับ แล้วต่อไปนะครับเราก็มาทำการ setting นะครับ โดยการ setting นะครับ แล้วก็มาเลือกต่างๆนะครับ มาเลือกที่ backlight ก่อนครับ ก็เลือกเป็น ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ มี auto always on off นะครับ เราก็เลือก auto นะครับ ต่อไปเป็น beep นะครับ beep ก็กด on ไปนะครับ auto pause on นะครับ แล้วก็จะมี unit เป็น metric หรือเป็น imperial นะครับ ผมก็เลือกเป็น metric นะครับ time zone นะครับ แล้วก็กดเป็นให้เป็น auto ไปนะครับ ก็คือบวกเจ็ดเราอยู่ประเทศไทยเนาะ เวอร์ชันนะครับ มันก็จะทำการ search เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ มันก็จะมีการเนี่ย มันก็จะบอกว่า fix climb and slope data นะครับ แล้วก็มี fix heart rate device compatibility issue นะครับ กดอัปเดตเลย นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นเป็น ดี เอฟ ยู อย่างนี้นะครับ น่าจะทำการอ่ะ คราวนี้ก็อัปเดตครับ คราวนี้ก็รอครับรอ โอเคครับ ก็หลังจากที่อัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กด complete นะครับ ตัวไมค์ก็จะทำการ shutdown ไปนะครับ เราก็ทำการเปิดมันอีกทีหนึ่งกดค้างนะครับ เพื่อจะเปิด อ่า มันก็จะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ กด connect อีกทีนึงนะครับ อ่า แล้วก็ connect กับตัวไมค์เลยนะครับ มาที่ setting อีกทีนึงครับ อ่ะ คราวนี้เราต้อง setting ใหม่นะครับ ก็มาเลือกเป็น time zone beep on นะครับ เวอร์ชันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง เรียบร้อยนะครับแล้วทำการกด save มันก็จะทำการ save ค่านะครับ ก็จะมีการติดที่หนึ่งเพื่อที่จะเป็นการยืนยันนะครับ มา user setting นะครับ ความสูงนะครับ เราก็ทำการแก้ไขไปนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก อ่ะ ดอนนะครับ เซนติเมตร น้ำหนักนะครับ น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด อ่ะ ห้าสิบแปด นะครับ อายุนะครับ อายุ ยี่สิบสาม นะครับ อ่ะ เพศชายนะครับ heart rate alert speed alert อ่า นี้ยังไม่ได้ connect มันก็ยังเป็นนี่นะครับ ต่อไปเป็น bike setting นะครับ bike name นะครับ ก็ใส่เป็น Fuji นะครับ wheel wheel อ่า เป็น diameter นะครับ ก็เดี๋ยว setting ทีน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ แปดจุดหก โลนะครับสำหรับตัว Fuji Roubaix ของผมนะครับ อ่ะ เป็น default bike เดี๋ยว wheel ตัวนี้เดี๋ยวผมไปสอนวิธีการวัดที แล้วก็กด save ไปครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไป connect heart rate อ่า cadence แล้วก็ speed sensor กันนะครับไปเดี๋ยวเราไปที่จักรยานกันดีกว่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวมา connect กันนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องทำการตัว speed อยู่ด้านหลังนะครับ cadence อยู่ตรงขาจานเนาะ ผมก็ทำการหมุนนะครับ หมุนเพื่อให้มันมีการเปิดตัวเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าสังเกตจะมีไฟวิบๆอ่าเห็นไหมคราวนี้ก็มาเปิดเครื่องนะครับ อ่า heart rate อยู่ในมือผมนะครับ ก็ทำการเขย่าเขย่าหน่อยนึงนะครับ รอสักครู่ครับ อ่าคราวนี้วิธีการจะ pairing นะครับ เจ้า cadence หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็ทำการหมุนนะครับ แล้วเราก็ทำการกดปุ่มทั้งสองปุ่มนะครับ พร้อมกัน เอาใหม่ เอาใหม่ กดพร้อมกัน อ่า นี่นะครับ ก็จะเจอ cadence แล้วนะครับ speed มาแล้ว หัวใจ heart rate อ่าเสร็จปั๊บนะครับ เรากดทำการ confirm หนึ่งทีนะครับ อันนี้กดข้ามไปก่อนนะครับนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปเซตในโทรศัพท์ได้นะครับ พี สอง ก็คือตัว time zone นะครับ กด pause ไป อันนี้เวลาข้ามไปครับ เดี๋ยวใช้เป็น auto ได้นะครับ แล้วเราก็กด confirm อ่ะเรียบร้อยนะครับ วิธีการวัด wheel dimension นะครับ ก็คือ เราหาตลับเมตรหรืออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพอดีวันตุผมไม่มีวันนี้นะครับ ก็คือเอาตลับเมตรสตาร์ตตรงที่จุกลมนะครับ แล้วเราก็วัดระยะไปนะครับ ให้ได้หนึ่งวงวงรอบนะครับ แล้วก็คูณไซส์ยางนะครับ ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะได้ตัว Wheel Dimension นะครับ แล้วก็ไปใส่ตรงหน้าหน้าจอหลังจากที่เราทำการ pairing เจ้าเซนเซอร์ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็อันนี้มาปั่นแล้วเนาะ มาให้ชมกันนะครับว่าเป็นกันยังไงนะ อันนี้อยู่เส้นจอมเทียนสายสองนะครับ ผมก็จะปั่นอยู่เส้นตรงนี้นะครับ มีพี่ๆมาปั่นอยู่หลายคนนะครับ ก็มาดูไมล์กันนะครับ ด้านบนก็เห็นว่าเป็นความเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ซอยขาอยู่เนาะ มุมขวาล่างจะเป็น cadence นะครับ แล้วก็จะเป็น heart rate ด้านบนเนาะ ก็ถือว่าครบทั้งสามตัวนะเซนเซอร์ที่ทำการ pair ไว้นะครับ โอเค เหนื่อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ปั่นมา ยี่สิบ กว่าโลแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของสัปดาห์ที่ออกมาซ้อมนะครับเอครับ ก็เส้นสวยงามครับ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับ เหมาะแก่การซ้อมเป็นอย่างยิ่งนะครับนะครับ ก็สำหรับการรีวิวเจ้า Xoss G Plus นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมายาไอทีนะครับ คนที่สนใจเจ้า Xoss G Plus ลิงก์ก็จะอยู่ที่ใต้ description นะครับ ใครอยากซื้อก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ โอเค มีประมาณนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ